จุดกำเนิดความแรงนะ ที่สำคัญก็คือข้อเนี่ยถ้าสมมุติว่า เกลียวมันล้มนะครับผมเกลียวซ้ายเกลียวขวาล้มหรือว่าเฟืองตรงนี้ล้มแน่นอนควรจะทำหรือปรับปรุงหรือแต่งหรือเปลี่ยน ทำให้มันดีก่อนบางคนน่ะเห็นเกลียวมันล้มหน่อยหนึ่งก็ฝืนขันน็อตเข้าไปอาจจะทำให้เกิดแรงรั้งแรงกระชากได้ อาจจะมีช่องว่างของแก๊ปมันก็ได้ที่ทำให้ ปลายของข้อเหวี่ยงเนี่ยขาดขวางซ้ายและขวา L และ R มันต้องมีความที่เท่ากันนะครับผมถ้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับถ่วงขนาดเท่ากันจริงแต่ความลึกหรือนะผมน้ำหนักตุ้มถ่วงที่ถ่วงเข้าไปเนี่ยไม่เท่ากันหรือ mark ของมันน่ะ ไม่ตรงกันทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ balance กันน่ะ มันก็ทำให้สั่นสะท้านได้เหมือนกันนี่คือคำว่า balancer หรือข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับผม ข้อนี้จุดใจความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าจุดกำเนิดมันไม่ดีไม่แรงอะยังไงอะนะครับผมยังไงรถมันก็ไล่ยากนะครับผมไล่ยากเลยแหละนะครับผมข้อเหวี่ยงเนี่ยไล่ยากเพราะว่ามันสั่นสะท้านแน่นอนเราจับจุดไม่เจอนะครับผมจับจุดไม่เจอนะครับผมถ้าช่วงล่างมันดีมันแน่นมันกระชับยังไงเราก็ไล่รถง่ายหาจุดง่ายและการถ่วงน้ำหนักตุ้มถ่วงก็สำคัญพวกถ่วงทองแดงพวกนี้สำคัญมากเลยนะครับต้องถ่วงให้เหมาะกับขนาดของเครื่องยนต์นั้นๆนะครับผมอันนี้จะเป็น59ชักเดิม4วาล์วของปาวานนะจริงๆมีทุกรุ่นเดี๋ยวก็มีของลูกค้าเก่าด้วย125คาบูหลายตัวเลย สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูข้อเหวี่ยง Wave 125ปาวานนะครับผม59ชักเดิมนะครับผมอันนี้จะเป็น4วาล์วนะครับถ่วงทองแดงแล้วก็ก้านฟอสสลัก13นะครับสลักปลายก้าน13นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดกำเนิดความแรงมันมีความสำคัญยังไงนะครับผมและข้อควรระวังตรงไหนบ้างนะครับจบครบในวิดีโอเดียวเลยโอเคมาลุยกันเลยนะครับ อันนี้ไปชลบุรีนี่ เซอร์ไพรส์แน่น้องๆเพราะว่าน้องอีก2วันน่ะจริงๆแล้วต้องส่งแต่ว่าเดี๋ยวพี่ส่งให้ก่อนเลยนะครับผมอ่ะมาลุยกันเลยอันนี้จะเป็นข้อแท้นะครับผมแล้วก็ทำนะครับผมนะครับ จะถ่วงทองแดง2จุดเห็นไหม1จุดใหญ่1จุดเล็กนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเห็นไหม นะครับผมแล้วก็ใจความสำคัญแบบ standard ก่อนเลยที่ควรจะรู้ก็คือข้อเหวี่ยงเนี่ยมันมีใจความสำคัญแล้วก็เป็นจุดกำเนิดความแรงนะที่สำคัญก็คือข้อเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกลียวมันล้มนะครับผมเกลียวซ้ายเกลียวขวาล้มหรือว่าเฟืองตรงนี้ล้มแน่นอนควรจะทำหรือปรับปรุงหรือแต่งหรือเปลี่ยน ทำให้มันดีก่อนบางคนน่ะเห็นเกลียวมันล้มหน่อยหนึ่งก็ฝืนขันน็อตเข้าไปอาจจะทำให้เกิดแรงรั้งแรงกระชากได้ อาจจะมีช่องว่างของแก๊ปมันก็ได้ที่ทำให้ ปลายของข้อเหวี่ยงเนี่ยขาดฝั่งออโต้หรือฝั่งเวทหรือว่าฝั่ง JD คัตหน้าเนี่ยขาดได้หรือว่าฝั่ง ล้อแม่เหล็กเนี่ยหลุดหรือขาดได้เหมือนกันเพราะอะไรรู้ป่ะบางทีมันมีช่องแก๊ปช่องว่างของมันอยู่แล้วขันเราคิดว่ามันแน่นแล้วอาจจะน็อตคลายแล้วทำให้หลุดทำให้เกิดความเสียหาย ฝั่งคลัตช์หรือฝั่งจานไฟเละเทะเลยนะครับผมอันนี้ข้อควรระวังหนึ่งอย่างนะครับต่อมาก็คือ เนี่ยแขนมันเนี่ยทั้งซ้ายและขวาเลยนะมันต้องนิ่งอย่าให้สั่นแบบแกว่ง แบบนี้ถ้าแกว่งและสั่นแน่นอนอ่ะนะครับผมมันก็จะส่งผลให้รถเราเนี่ยสั่นสะท้านขึ้นถึงแฮนด์ขึ้นถึงตรงเท้าเราเนี่ยพักเท้าเราเนี่ยสั่นยิ่งคนที่ขี่ทางไกลเนี่ยรู้เลยว่ามันเหนื่อยมากนะครับมันจะชาทั้งตัวเลยเราอันนี้คือข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างแล้วก็ ตามันเนี่ยทางเดินน้ำมันเนี่ยพวกเนี้ยต้องคล่องต้องลื่นนะครับผมดูให้ดีบางทีเนี่ยพวกตามันเนี่ยมันมีอะไรไปอุดตันหรือว่าเศษมีเนียมหรือเศษเหล็กไปอุดตันพวกเนี้ยอาจจะทำให้มันฉีดขึ้นก้านขึ้นอะไรไม่ได้ต้องตรวจเช็คให้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อตัวนี้ พี่ชโลมทาน้ำมันลูกปืนอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมประกอบได้เลยมันแต่ถ้าพี่อยากจะเอาแบบโชว์แบบว่าหมุนๆปล่อยแล้วก็วิ่งเร็วๆอ่ะ พี่ล้างเป่าลมให้เรียบร้อยโดยไม่ผ่านน้ำมันอ่ะมันจะวิ่งดีกว่านั้นมันจะเร็วกว่านั้นแต่ว่าอันนี้เอาตามจริงที่มันจะต้องประกอบได้เลยนะครับเอาไปพร้อมใส่ได้เลยอ่ะนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็เฟืองตัวนี้ต้องดูให้ดีนะครับดูให้ดีว่ามันตรงกันไหม mark ตรงไหมถ้า mark ตัวเฟืองเนี่ยกับตัวลิ่มเนี่ยมันไม่ตรงกันมันก็ส่งผลให้เฟือง cam ด้านหน้าเนี่ยผิดเพี้ยนไปด้วย บางคนบอกเอ้ยพี่ผมตั้ง mark เป๊ะเลยเฟือง cam ตรงทำไมวาล์วชนพี่ทำไมสตาร์ทติดยากพี่ทำไม รถเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้รถเราเสียหายหรือวาล์วเกี่ยววาล์วชนลูกแตกอะไรก็ได้มันเกิดขึ้นได้หมดถ้าทุกอย่างเราไม่ได้ดูให้ดีว่า ตัวข้างข้อตรงไหมเฟืองข้างข้อตรงไหมเฟือง cam ตรงไหมต้องดูให้ดีนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นที่ถ่วงพี่บอกเนี่ยแล้วพี่ก็ไม่ได้กัดแก้มข้างนี่เห็นไหมทั้งซ้ายขวาไม่ได้กัดเลยเดิมๆเลย เป็นสไตล์ของพี่มันอยู่ที่ว่าเราทำลูกอะไรด้วยแหละนะครับผมอันนี้เป็นรถทริป touring นะครับแล้วก็การถ่วงเนี่ยใช้ถ่วงแบบว่าจับจุดโดยเลเซอร์แล้วก็ คว้านหรือเจาะลงไปเนี่ย CNC นะครับเลยเกิดความแม่นยำซ้ายและขวา L และ R มันต้องมีความที่เท่ากันนะครับผมถ้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับถ่วงขนาดเท่ากันจริงแต่ความลึกหรือ นะผมน้ำหนักตุ้มถ่วงที่ถ่วงเข้าไปเนี่ยไม่เท่ากันหรือ mark ของมันน่ะ ไม่ตรงกันทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ balance กันน่ะ มันก็ทำให้สั่นสะท้านได้เหมือนกันนี่คือคำว่า balancer หรือข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับผม เข้าใจใช่ไหม แล้วก็ข้อเนี่ยมันจะมีความลื่นความคล่องและการเป็นก้านฟอสนี่ สลัก13ถามว่าพี่แล้วทำไมไม่ใช้14 15คือขนาดลูกเท่านี้13อ่ะดีที่สุดแล้วหาลูกสูบง่ายนะครับผมอะไรง่าย service ง่ายเพราะว่ารถเราไม่ได้ลูกใหญ่ถึงขนาด6 70ขึ้นไปนะครับผมถ้าลูกใหญ่ขนาดนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งขนาด66ชัก5ยังใช้สลักไป93อยู่เลยนะครับแล้วก็มาดูความลื่นอันนี้ลูกปืนอะไรของไมเบิร์กหมดเลยนะแต่อันนี้พี่ตั้งพี่ลืมแบบแม็กถุงให้ดีอ่ะมันเลยขึ้นเป็นไอนะครับผมเอานี้เอาสดๆเลยนะครับผม โอเคดูนะนี่ดูความลื่นนะ มันจะมีจุดถ่วงของมันอยู่นะครับเนี่ยมันจะตกประมาณเนี้ย นะครับหมุน5ครั้งก็ตกประมาณ3ครั้งแล้วอะ นี่อันนี้มันอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> ถ้าหมุนให้อยู่ข้างล่างมันก็ตกไปอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมนะครับ balance นี่สำคัญนะอันนี้ขนาดแบบหนืดนะเนี่ยขนาดหนืดๆนะเนี่ยยังคล่องเลยนะครับผมข้อนี้จุดใจความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าจุดกำเนิดมันไม่ดีไม่แรงอะยังไงอะนะครับผมยังไงรถมันก็ไล่ยากนะครับผมไล่ยากเลยแหละนะครับผมข้อเหวี่ยงเนี่ยไล่ยากเพราะว่ามันสั่นสะท้านแน่นอนเราจับจุดไม่เจอนะครับผมจับจุดไม่เจอนะครับผมถ้าช่วงล่างมันดีมันแน่นมันกระชับยังไงเราก็ไล่รถง่ายหาจุดง่ายและการถ่วงน้ำหนักตุ้มถ่วงก็สำคัญพวกถ่วงทองแดงพวกนี้สำคัญมากเลยนะครับต้องถ่วงให้เหมาะกับขนาดของเครื่องยนต์นั้นๆนะครับผมอันนี้จะเป็น59ชักเดิม4วาล์วของปาวานนะจริงๆมีทุกรุ่นเดี๋ยวก็มีของลูกค้าเก่าด้วย125คาบูหลายตัวเลย125บังลมอีกเพียบเลยนะครับเยอะแต่ราคามันสูงนะครับเพราะว่าข้อแท้เนี่ยเบิกมาแล้วก็ลูกปืนพวกนี้เบิกมาหมดเลยนะครับผมนะครับเบิกมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็มาทำนะครับแล้วก้านฟอสอีกราคาก็เลยสูงนะครับถามว่าพี่แล้วเป็นก้านรุ่นนี้ได้ไหมโนวา Y100 พวกนี้ไวอะไรก็แล้วแต่ ได้แต่ว่ามันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับงบไงแน่นอนก้านพวกนี้โอกาสขาดมันก็จะมากกว่า พี่คำนวณให้ประมาณ5 ต่อ 1แล้วกันนะครับผม5 ต่อ 1ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสขาดนะโอกาสขาดมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติรถ modify แต่ว่ามันน้อย5 ต่อ 1กับก้านทั่วไปอ่ะแน่นอนนะครับเราเผลอๆบางทีก็เต็มที่ก็ก้านแค่ยืดนะครับผมเพราะก้านตัวนี้จบสุดและดีที่สุดแล้วในตลาดตอนนี้นะครับผมของงานบ้านเรานะครับผม ก็คือประมาณนี้นะครับผมแน่นอนถ้าแต่งรถเนี่ยก็แต่งตามงบไอ้ข้อแบบนี้ 5-6 พันบวกอยู่แล้วมันแพงนะครับผมพี่ยังมองว่ามันแพงเลยแต่ว่า ก็เหลือไงลูกค้าเหลือไงลูกค้าเหลือก็อยากจะจัดผมอยากได้แบบนี้เท่าไหร่เท่ากันแล้วก็ไม่ทักไม่ทวงไม่ถามเลยก็โอนก็หายไปเลย สไตล์ลูกค้าพี่แบบนี้หมดนะครับผมนะครับแล้วก็เลยยังไงล่ะลูกปืนข้างนี้พี่ก็เลยแถมไปให้เขาเลยแล้วกัน ง่ายป่ะ เคส by เคสนะจริงๆไงข้างนี้มันจะติดกับข้ออยู่แล้วแต่ว่าข้างนี้อันนี้พี่แถมไปให้แล้วกัน ตึงป่ะนะครับของแท้เบิกมาก็ได้หมดแล้วพี่เป็นคนง่ายนะผมเป็นคนง่ายนะครับก็ข้อเหวี่ยงก็อยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะลื่นมันจะแบบปล่อยแล้วมันก็จะล่วงลงมาอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันจะมีจุด balance ของมันอ่ะมันที่มันจะลงเห็นไหม นี่คือใจความสำคัญนะครับข้อเหวี่ยงนี่สำคัญนะครับอย่ามองข้ามเด็ดขาดนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะส่งให้น้องเขาวันนี้อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ของน้องเขาเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว พี่บอกเขาว่าอีก2 วันส่ง พี่ชอบแบบนี้อยู่แล้วตุกติกลูกค้าแบบว่าให้เซอร์ไพรส์นะครับใครอยากสั่งอะไรก็ทักเพจช่างตู่วัดหาน WNracing เลยนะครับผมหรือว่าเฟซช่างตู่วัดหานทักทางใดทางหนึ่งนะครับส่วนใครที่ทัก TikTok ไม่ต้องทักมาก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ตอบหรอกเพราะว่ามันข้อความมันเยอะและอีกอย่างเดี๋ยวมันจะโดนแบนเพราะว่า ข้อความมันเยอะเกินไปมันมีคนทักมาเยอะเกินนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing ด้วยนะโอเคไปแล้วทุกคนรักทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อไปแล้ว